บแอบบอแบอแบ,บอยู่นิดนึงแอบอยู่นิดนึงเลยมาตื่นเช้ามาแบบเว้ยเลยว่ะอยากนุ่มอยากนุ่มอยากนุ่มอยากนุ<อ>่มอยากขนมกินขนมเนาะโลยคันแม่คะมันเขามขาคายขานมแบบโบซื้อหายโบไมีเงินเลยก็หายคือแม่ทั้งแม่เจ้านี่ไปเฮดเบี้ยคู่มือบอเลยทำอะไรก็มาเนาะ Rồi Anh à, gặp nông chốc của mưa bỏ. Rồi Thì mà mưa không yên cả nó Rồi À, lùm nhìn hủy, hủy phí nông này nó À, mát màn đồn ra À, ดีที่แล้วพูดแล้พี่นอนะ้องเนาะกาบทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อเม่พี่น้องเจซีเบิร์ตสุขุสุคนเนาะพี่นอนะ้องเนาะบ่ว่าชิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างๆประเทศก็ยินดีตอนรับเขาสู่ช่อง YouTube, ยูทูบบ่าวเผยสแนวอีกแล้วพี่น้องเลยโดยอาพ่อๆก,กับซ่องบบาบุญเผยมื่อนี้นาอพี่น้องเนาะบบาบุญเผยกันเดินทงางอาลงมาอยู่ที บ้านแก่งกระเบาพี่น้องเนาะบ้าการลุนน่านพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าใบลงมา,าทางแก่งกระเบา่าเหมือนไซบอรี่แล้วพี่น้องเนาะแข่งสบายนาเกตเฮานี่แหละพี่น้องเลยเนาะถือว่าอีกเป็นเมื่อนี้ก็ถือว่าเป็นอ,อีกเมื่อนึงมานำกันรกระเบาเศษสองคนเมื่อนี้พี่น้องเลยมาหาเมตูเนอร์อะไรพี่น้องเนาะก็เลยท้าลงมาหาทั้งครอบครัวของน้องน้ำเพชรพี่น้องเลยเนาะ ลายขู่หลายคนเอฟซีพี่น้องก็คือสี่จำไล่ยูหลอกพี่น้องเลยมาทำกันแต่ปีปีคือลังอะไรพี่น้องเลยเนาะลายขู่หลายคนอยู่พี่น้องเลยเนาะถือว่าเมื่อนี้ก็ถือว่ามาเยี่ยมยามถามไทยกับทั้งน้องนำเพชรก้อนพี่น้องเลยเนาะบ่ได้เห็นเธอแต่เฮงไล่ยูดีมีแห้งยู่บ่อสันหลังจากที่ว่าเกินซานเพิ่นนั่นแล้วเรียบร้อยพี่น้องเลยเนาะมาเมื่อนี้ก็สีเงี้ยเมี่ยงนิดนึงพี่น้องเลยเนาะเป็นนั่นก็เป็นพังไทยพี่น้องเลยเนาะ แกงกระเบาลงไปพุ่นแกงกระเบาฝั่งไทยฝั่งมุกดาหาราทำกันวันนี้พี่น้องเลยเนาะทั้องบอกเผยกันยังเสียงกันยังอยาก, <c oughs> อ,ยากออกแน่หมอ,อกแน่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า,าใครแน่ใครแน่ก็มาบ้านนี่พี่น้องเลยกินยาอะไรกะลีขึ้นน้ำแร่แหละพี่น้องเลยเนาะ,ะไปซาพ,พี่น้องเลยมอมาหอดมาถึงแล้วกอะเข้าไปพักท้ายสบายดีกับทางน้องน้ำเพชรเพิ่นบ่พี่น้องเนาะอยู่อยู่บอ่อยลร มืัอนี้ก็เป็นมือบัดจันเป็นใบเข่าของเฮี้ยนบ่อยใหญ่นาะพี่น้องเนาะมาเห็แต่ประตูปิตามม่อมอยู่พี่น้องหัวเป็นก็อัดไว้เด้พี่น้องเลยเนาะแบบบุกลุกเข้ามาเลยพี่น้องเลยพี่น้องจิตรจักม้ากระบอกแสนมันนี่พี่น้องเลยเนาะจับไปเบิงไปชมน้ำกันเด้อพี่น้องเนาะโดยพี่น้องเนาะเปิดภาพมามื่อนี้กับ้าเฮ้ยมืัอนี้ก็ถือว่าลมแห้งพี่น้องเนาะอากาศเนี่ยก็ถือว่าพับเปลี่ยนไปได้ทุกมือพี่น้องเลย อันเดียวกะฮ้อนเดียวกะหนาวอ่าบรรยากาศกับสีคืบๆนิดนึงพี่น้องไงเนาะอ่ามาเห็นเฮือนเราเราเพชรแล้วกับอ่าทรงกรนั่นก,นก็โอ้ยมาเรื่อยๆพี่น้องมาบ่อยแต่วันนี้ก็ดนโดนโดนน้อพี่น้องเนาะก็ลงมาของน้าพิ่นธุ์ยูพูพี่น้องเลยโอ้หัวเฮือนเพิ่นธุ์ยูกกัน่ะหลอกหมอกหลอกไม้พี่น้องนเนาะคักคักหัวนเพิ่นธุ์ ใไปนำทับเห็ดประตูไม,ไม่ไม่ธรรมดานี่พี่น้องเลยเนาะอ่ากระท่อมเพิ่นนี่คักอ้กดีนี่ยอืมประตูประตูเพิ่นเลิ่นซานเพิ่นเนี่ยโอ้เห็ดแต่มุกกรอนผูพี่น้องเลยแต่ว่าเลื่อนเฮือนเลื่อนชาเนเพิ่นนี่ถือว่าสะอาดเลยได้พี่น้องเนาะเลื่อนน,อน,อน,อน้องน้องนะเพิ่นพื้นผัวเพิ่น เออ่านะพี่น้องไอ้เนาะเข้าไปหาทางน้องเพื่อนพี่นอ้องนอาะเพราะว่าทางเบาบาอแสน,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 นเพื่อนอ่ายังโอหลมน้องหนุ่มบัคุยกับน้องน้ำเพชรเพื่อนอยู่อืมไปเดาันเนาะเพื่นเพื่อนตรงนี้พี่น้องเลยไอ้น้องเพชรเพื่อนไปหามัดไปหามเบรกมาบ่นี่เนาะ à Madagascar thằng cá lông, đấy không phải nào phun cả bộ đề hết, hay hết na, chạy lêi, nó, à, đồn, vừa sốc quân, phun phu, à, phu, nè cả, nương thi đã,สบาย đi đó, nó, anh em, nong hết, nong bác bao,สบาย đi chứ, nong bà bao, nong Cứ đi hey kuri, nè. เฮ้ยเฮ้ลองหัวตาไม้เด้อถุกสวรรค์เนาะบอดเห็นแต่หึงใยนี่เนาะจนไจนหย่เลยมาเยี่ยมเพื่อนมานนี้พี่น้องเลย มาให้เลือกห้องเพชรไ่ได้ไปห้องเรียนบ้างไหมไม่ได้ไปพักอ๋อตีโซ่ตีโซพี่น้องเนาะอยู่กับอยู่กับแม่แม่ตุ๋เลยเอาเลยเอาเลยกินข้าวกันยังบ้านีหน้องน้เพชรกินข้าวกับตำหมักแดงตำหมักแดงตำหมักแดงเด้อด้อกับกินหนึ่งแับตัวทั่งทัว หนึ Quand, 1. 1> oh. ่งบุคคล่อโดยแม่ไปใช้เมือนไงไปกล่นมันกล่นมันโดยโอ้ไปไปกระไผ่ไอจกไปกระไอจกโดยืรืองตาทิไอคู่มือบ่ดอืคำบ่ผลมาเลยประมาณหามุงหโมงโดเรื่องตาเราโดยโดยน้องเมานั่งนั่งอยู่พี่นะ เป็นั่งกินมุ้่นหนึ่งแม่ตู้นั่งเะเด้ก็ได้เด้อเออห้องคนมานั่งอีกบ่มากินเออนี่แหละนั่งนี่แหละไปดูนั่งน้องเพชรอยู่น้ำน้องแล้วก็แม่ตู้เนาะเฮียท่อง้องปลอดได้หรือเาดนี่ยปอดสองปอดสองแล้วโดยโดยยังจำกันได้ยี่บลนี่ได้ซื้อยังก็ซื้อผเพอ อ็จำได้อยู่เนาะเดีอยวเราลืมกันเลยนะเออคุณนี่แบบคุณใหญ่เลยได้หนิฮูกบ่ได้ให้บ่เดี๋ยวนี้บ่ได้แอบบ่แอบอยู่นิดนึงแอบอยู่นิดนึงเลยมาตื่นเศร้ามากแบบเลยว่าอยากนุ่ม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 อยากขนมอยากกินขนมเนาะเลยคันไม่ค่ะแบบเขามาคายขนมแบบบ่ซื้อให้บ่มีเงินเลยก็ใหายคือแม่ทั้ง แม่เจ้านี่ไปเฮ็ดเวี้ยคู่มือบ่โด้วยทำอะไรกับมาเนาะโดยไปกับน้องจกคู่มือบ่ด้วยด้วยมือของเฮียนกับใบใบเนาะโด้วยไปกลมันเพิ่นจ้างแบบไรอ่ะนะจ้างมือหนึ่งแสนหนึ่งมือละแสนเลยอ๋อมือหนึ่งแสนหนึ่งแบบแบบไรเพิ่นมาหับไปเองบ่เนี่ยเลยเพิ่นมาหับเพิ่นมาหับแล้วเพิ่นมาทรงพร้อมเลย อ้ยช่วงช่วงนี้นมีไผ่เขามาอยู่บ่บ่มีมีเลยเลยอ้ยบ่มีเป็นวัเนาะพี่น้องเนาะ<ม>ไปเป็นแล้วตุก orn มันยังนั่นอยู่เล้วพี่น้องเนาะมานี่แล้วมันใหญ่เลยนั่นจะไปยังลูกคนจับเด้อไปใช่หน่าไม,ม่ไม,ม่ไม่ เด็เข่าเฮือนไปจ้ะเอาขนมนี่ลกว้เอามาเอาไว้หลับคนกับพี่น้องกัู้ห่างมาเลยให้ให้มีตู้ไปน้ำไปน้ำเบอเลยไไปจะเข่าในเฮือนจ้ะเด็กินน้ำจ้ะมามู่้กชคนี่ซอยเวียยแมแล้วเนอะเห็นยังอ่ะเห็นยังหนุก มาเยี่ยมยามเพื่อนวันนี้พี่น้องเลยเนาะก็ถือว่าอยู่ดีมีแห้งอยู่เนาะเป็นไรข่าหน้ามือมือนี่ไม่หาเงินซื้อเหรอซื้อเนาะอันหาเงินซื้อกินพอแล้วก็ช่วยเหลือคุณแม่วัดป่าโอ้ยูวัดป่าโดยลงไปอันเทปทำเพื่อนไปล้างถุล้างจานอยู่วัดนี่บ่โดยวัดป่าวคนีเพ่นเขาให้แน่ โดยโดยเอ่อไปนวด่าทางนะว่าจะเป็นหนแน่นเนาะเดี๋ยวานเหมือนกับพี่น้องเก็นแล้วแท้พี่น้องพี่น้องเลยห้องน้าห้องน้ำเหมือนกัใช่ได้สะดวกเนาะโดยอืมดีขึ้นก็จะเกาแล้วบาดนเนี่ยพี่น้องเลยอ่าน้องน้องพี่ก็ตุใหญ่เลยน้องเห็นแต่น้องจกก็แม่เพื่อนเนาะพี่น้องเนาะขวาช่วงค่ำเดือนเช้ามาหนึ่งข่าหนึ่งหน้ากินข่าวเลยก็ไปบวบ เพิ่นกับสู่เวียกสู่งานแบบไม่ยู่พี่น้องเเนาะแม่นนองเพิ่นกัไปตลอดไตลอดจิเรียกบ้านกานือหันี้เก็บหันเก็บนี่แน่นอ่งากอืโดยโดยเพมมนนั้นมมิามากกับค่าน้ำค่าไฟ ซีมากคับยาแม่ห้ามากกับความอยู่ความกินในครอบครัวครอบครัวอีกับลูกเต่าเลยเนาะโอ้โหผู้เดียวหาพี่น้องเลยเนาะถือบาดทั้งแม่เนาะเพชรเระเหนี่ยวถือคนเก่งขนาดเลยประยุทธ์ประยังเลยอกอมาไม่ใช่ด่างด่างยังเจ้าบงษงอ่ะนี่นี่โอ้เป็นเป็นเงินหมอนอีกเป็นอะไรเป็นเจ้าเงินเหมอน แม่และขาวบ่เหรอขาวขาวขาวแล้วเงินอถ้าแม่เงินเหลืองแล้วปวดปวดต้องลนหม้อโบแม่ค้ำฝนเราจะได้โอ้จงพอจังคันหูใส่ก็ดีพอคันหูบอบ่คันไพ่ไพ่ห้บ่จิตบ่จิตบ่โดยบ่จิตธรรมดอนใส่แล้วคันหูโดยโดยใส่โบทันห้อยจะได้ลอยเฮียอันนี้พอจบดีเหลืองเงินอันไหน ของบอองโจกได้อยู่ห้องบ่อไหอสบอคือกันโอ้ามเยีย <bath> ่นี่ย่ายๆมคือเกาบ่อเลยวัดมากกันอย่างมาบอยมีตุ่บอยยังบอมีตี่มบ่อยุ่มกับเพ่หมดเลยเพ่หเลยต่น้อยคมุ่นหมดแล้วุ่นมแล้วเจ้านอนน้ำไผ่นอนนอนน้ำเม่่คือนอนในตูนอนมดนอนกับกัน นอนขับมาเลยโดยโดยนอนมดหาคนนอนหาบนหาคนเลยโดยใช่ว่าห้องเจ้าห้องห้องตะห่างห้องนึงนะห้องไรจะนอนห้องไรพูดบ่าโดยมีเท่ากันนอนนั่าก็นอนห้องนี้ดิไว้ยังห้องนี้ห้องบนชั้นเครื่องเออเออเห็น้องเนาะมีถุงถุงหัดเบิ้งอย่างไรบ่บ่เออมันมีโดยเอากินเนื้อจุภัยจู่อย่างหนึ่งเข่าอยู่นอกพี่เนาะพี่น้องเนาะกินเนื

ยาคูในวัดอยู so ่โอ้ยาูอยู่วัดเพิ่งกั่วเอยัอ๋บอกอ่าย่านเนาะย่านเออทำนามบัดมีแต่ผู้หญิงเนาะข้ายเมาปลูกเมอันแนวกันมาปูก็นอ้อมก็มาลบพินพของพวกผู้่ะลบนนึว่าโบเห็นเลยยังดีสุดนกัน ใหดูสงสารนแตงให้ในบ้านนแหอะให้มาดูอหมละมันปลูกอะไรูกอนไมาแลเห็นมไปมั้ปูกหวานนะโดยเอออันใดฟอมดีดีบนนังทีแป้งมีตะเรือนมีะจะเอาไปบบกินบบโจนม่ออกไปนะมาล่ะ ก็ชิจูนมันละว่าก็ยูว่าใช่ไปดูบดูเคื่อนบ่ก็ดูก็ค่อยๆได้นูกเพราะกลางคืนกลางคืนบ่โอ้แก้วได้พวกประเทศพวกข่าวบทนั้นเป็นเียมใครดาวเปล่าถังมีเนื้อเฮียอยู่บ่มีเฮียร้ายเนาะนั่นแหละที่ว่าทิ้งทิ้งที่เราสำคัญกับบอว่ายนอกแล้วเนาะเก็บเขาไว้ในนี่แหละอ่าไว้ใน พวกคือนามกจ้าก้งได้บุญญาเราคุณขวมอะไรได้สำเร็จอะไรอะละมัดละวังไวเแไเด้อน้องเสร็จเด้อคำเมย์นมากับพี่น้องเลยเนาะยาแล้วไม่ผู้พญิ่งเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าอุนเน่เนาะคำมากแต่มีแต่ปิดประตูเขาอ,อยู่ไนหกโ<อ><อ>มงครึงพวกข้น้อยปิดแล้ว่มาวคืมามาอว่ามันนี่ก็โอ้อากาศหนาวเลยพี่น้อง,งเนาะมื่อไรพี่เข่าเงียนเนาเพีวันที่เสารสองวันที่สารสองอ้มาเยี่ยมมาอยากงน้องน้ำพ้นบหน่เห็นแต้โด,ดนๆเา้า ยันวบาเป็นดืมท้งเบาเลยเนาะจำได้อยู่เนาะเจ้าเจ้านน้่อง่างนลุ่นุมบ่อว่าแค่แข่บุมมี่ละฮะเออน้องเป้าๆนจำเบาได้ยี่บ่นนี่จำได้บ่อบ่่นบ่อ้ำขผมเพิ่งงามไหยผมเนาะซื่อครกดีถึงอย่งเนาะใครเนี่จว่าเป็นบ่แอบเมฆปนอะไรบ่เนาะม่นุ่มไม่ยังขนมกินเมฆปนอะไร ตาบามือน uh ้องไหนองน้ำเพ็รอไปเฮียนนี hmm. like uh ่ก็อยู่กันม่ตู้สองคนอำอไรไปเรียกตู้กะข่อ้าวซออู่ไ่ันอยู่ในฮ็นไม่ได้ไปใส่อยู่ในในตู้นนอกบีดเอาทางเว้ยก้าออมาปออกมาอยู่กนออกออออ่อนกออนออกี่กออกอออกบกออกออออย เอาเพชรปลาเข่าของเฮียนกลับมาไอ้แม่ไปารับจ้างกันเพิ่นหมดจ้างกับอยู่เฮือนทำเพิ่นทำเพลินมาบุญมีจ้างกับอยู่เฮือนก่อนเราอยู่เฮือนแล้วก็ปลูกดอกไม้หดพักมุดยังมาใช่ไหมเนาะบ้านเราเล่ได้พี่น้องเลยเนาะทำมึงเคลื่อนกันหมดแล้วมึงเคลื่อนไฟคือบอกได้พี่น้องเนาะแช่บ่แช่บ่ เครไข่มันเออกดมัน <c oughs> ดิพี่น้องเลยนนนนเนาะ <c oughs> เออขึ้นมาจ้างไปให้ไปตัดอ้อย <c oughs> ก็ไปต้านอ้อย <c oughs> ไปเฮ็บยังเว็บนี้คน, <c oughs> นมาจ้างคนมาเอาไปค <c oughs> นมา,มาเอาไปบมมีรถเนี๋ยวแต่วา่า <c oughs> ได้เงินมาใช้ใจขขา่ายครอบครัวเอาเบิดเลย,นะ <c oughs> ยเนาะใช่ เห็นเพิ่นนั่นอยู่พี่น้องเนาะยามนะใช่ไหมเนไปหาหน้องหมอกน้อยเนาะบ่าวเห็นอยู่ไดยเพื่นเจ้าไปหาหน้องไม้กับแม่เจ้าอยู่ตอนน่ะได้ลายบ่หลายเออมาขายบ่ตอนน่ะเอามาขายกับพักกับผักแห้งพร้อมเนาะอย่างนางพร้อมเออทางนันเจ้าไปทางไหนทางภูอางพูโอ้มีปลาหนุ่มไหมบ่ทางภูเลยเออเห็นเพิ่นไปกับแม่เพิ่นแหละการน้องโจ๊ก เดินไปติมกระตายมั้งเหรอนเนาะเห็นลูกพี่น้องนเนาะมึงก็ไปล่างหลังน้ำเนาะไปล่างอยู่ห้วยล่างอยู่ห้วยเนาะ <laughs> เห็นแม่เพิ่นทายทายลงอยู่พี่น้องเหรอคุณมู้หน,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 นี้ยังบผเห็นเพิ่นทายลงคุณผู้หนี้คนมาได้แนวกินมาแล้วก็ <c oughs> มานั่งเศราเมื่อยแล้วแต่ทายแลยโทรศัพท์ได้ไหมนะบ่กรยเออได้ซื้อให้นะครับ

อามต้นะนก,กายลงมาขางแก่งกับเบาเลยพี่้องเนาะกับมาหาห้องน้ำเพชรเพินอาเมต้มีเห็นเนตมีก็บ่เมตู้งถืว่าเฮือนเพิ่นไทใหม่เไปนอเมตู้เนอะวันหลงพุ่งโอ้อ่าเลยเตยลงมาเยี่ยมยามเมืองทางนนองน้ำเพชรพี่องนอเนาะเพิเ่นชานเลยถือว่าย,ยัางอุดมสมบูรณ์ยังมีอยู่พี่รองเนาะมีอยู่เนาะองน้อง้องน้า เป้าเป่าเปัาเป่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 าอนนอช้ปลา้นควมยังูสนุอยากลกแต่เด้ื่ามนเข่าเป่าไนะนรับบาทดาน้ำกลกดันไดอไปหาแม่จะบอกเดนหามาถึเล็กจะหน่อยเนาะเก็บพี่น้องเลย รดจักนั่งขี่ได้ยีบ่อเนี่ยน้องนภัสขี่บ่ได้ขีบ่ได้เพล่เล่เพล่เพเอ้ยมุดรบ้งก้อนนึงกินนี่นะมุดสี่ก้อนแลยสี่ก้อนเลยโอ้ยหเอเธอแลคกอกินหลายเถอะม่ไปใช่แม่เจ้าไปใช้บอกบ่าอยู่แม่ไปใช้หืม ยังบ่จักเทาะอ่าพี่น้องไงเนาะถ้าได้ื้อนี้ก็มาเยี่ยมยามเบิ่งเด้อน้องเพชรเด้อการบ่าวก็สิต่อโตครับก่อนนะบ่มีหยังมาฝากมาต้อนนะน้องบุญนี้เนาะมาทำกันกับบ่าวแสนนี่เด้อพี่น้องเพราะจะมาเยี่ยมยามกันเนาะพี่น้องเนองกับชาวินไหยน้องน้องเพชรนี่นะเพราะได้ไปซื้ออยู่ซื้อกินอยู่โรงเรียนแน่นองเพชรเด้อเพราะได้ไปซื้อพ่อให้น้องเพิ่นไปโรงห้าหงเรียนพี่น้องเลย เอาเคยเกออ่ามีบัวลยเนาะน้องหนาเอาไว้ไปซื้อทำใจกินโรงเรียนเออมือหนามือไหนทำมามีโอกาสว่าทีม้าลงมาพี่กันเยี่ยมไหมหนึ่งพันโดยโดยทางใจเยียนเด้อเก่งเก่งเนอะอ่าเห็นเด้อเพิ่งกับว่างานเหนือไรพี่น้องอเนาะ ซอยๆยังไงซอยเมซอยแต่ล่างถ้วยก็กดเพื่อนกับเอานอกอ๋อ่างถ้วยเดยกดเพื่อนนี่ก็ได้บ่เดยใบพะยางเขาเบิกในเพื่อนเจ้าเบิไปเยางหรือปะบบอกเอืไรู้ปะในเฮือนไปเจ็บมาเริ่มตู้เออยู่ได้บ่ตูมือเหยล่ยให้น้อยกเนทั้งนอกนี่ด้เนาะไ่ได้ข้าวบแม่ห้องเนาะ เออแต่ว่าเดินเพิ่นนี่โอ้ชาดเด้พี่น้องเไยเนาะเพิ่นเอาดินเหนี่มาใช้คักลายคักลายกินอีกเร็วมากินอีกออ๋ออเอาอหินมาตัไนไว้นี่ตัวบ่อน,นี่ยังลงบ่้อเอาไปขับไงดูเด็กแต่ว่าเพื่อนผดกเปรตเปอนนัวนี่ถือว่าเก็บขำว่า,าไม่ไนายไปเลยเนาะ เขาศาสตรนี่กรับเพราะขาดบ่แล้วบ่อเลยเราบ้เป้าเพื่อนสี่สีบ่อเลยโอ้ทิปเข่าทิปน้ำเครื่องครัวเบลกเบ่งนัวเข่าไว้ในเนาะโดยอืมนอนจะนอนอยู่ห้องคุณบ่อโดยโอ้โดยโดยประตูห้องนั่นกับบิดเอาทุกน้ำทุกอย่างตามไว้เลยดึงไว้เลยเนาะ มาสั่นแหละพี่น้องเหรอเนาะก็ถือว่าคือประมาณนี่เนาะพี่น้องเนาะเอ๊ะไปเด้อ pues mm สบายด nah. ีทุกหล่ะสบายดีสบายดีเยู่เอ๊ะว่ากลับไปเด้อเยังไงว่าจีมาเยี่ยมใหม่บายเออ๊ะโอเคพี่น้องเหรอโดยโดยก็คือสิประมาณนี้ยมันนี้ก็ถือว่าอ่ามาเยี่ยมยามทั้งน้องน้ำเพชรเพื่อนพี่น้องเหรอเนาะนะถือว่า ดีนี่แห้งอยู่ทางนอกเพื่อนกับพี่น้องเลยแม่เพื่อนไปโกนมันน้องพี่น้องเนาะครับทางน้องโจ๊กอะไรปริยูพี่น้องเยเนาะอ่ะโอเคโอกาสหน้าทางมาเยี่ยมยาเพื่อนใหม่พี่น้องเนาะสำหรับพี่ทางบ่าวเพย์นะพ่อกระเป๋าเสียนที่ได้ลาพี่ล้น้องนะครับก่อนแล้วพี่น้องเนาะไปพบพ่อกันคลิปหน้าคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ขอขอบุญขอบคุณ FC พี่น้องเบอร์สุขสุขคนที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าบุญเพย์ คลิปดีคลิปปลอดภ่ยพ่อแม่พี่น้องในเบื้องในชมนรำกันเด้อพี่น้องเนาะคนอื่นเคยฝากในเด้อพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจบ่าวบุญเพยคลิปดีๆให้พ่อแม่พี่น้องในเบื้องในชมรำกันเด้อสำหรับคลิปนี้ทางบ่าวบุญเพยขอกล่าวคข้ามาสบายดีสบายดีบ๊ายบาย